มื้อนี้มาเบิ่งทุเรียนปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ทุเรียนลูกชายนะคะ ลูกชายเนี่ยอ้อยมาปลูกให้นะวันนี้นะ วันที่ 16 ไม่ใช่ 15 เมษา 2023 เพิ่นว่า ให้ใหญ่เร็วๆ ใหญ่เร็วๆ งามเร็วๆ เด้อ กินหมากกินหน่วย เบิ่งว่าพื้นที่ปลูกไว้ นี่มีต้นมะแงว เห็นบ่ นี่ต้นมะแงว พู้น ดกดก ต้นมะแงว ทางโน้นเป็นต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้ต้น อันนั้นมะม่วงแก้วเนาะ ต้นหม่อน ต้นขี้เหล็ก เนี่ย มีต้นมะพร้าว ต้นหม่อน ต้นเกาลัดนะ อันนั้นคืออหย่างนอมะม่วง มะม่วงมัน มะม่วงฟ้าลั่น อันนั้นต้นมะเม่า ต้นมะเม่า ตัวนี้ต่อน้ำออกมาเพื่อจะเป็นสวนรองรับน้องใหม่คือทุเรียนนะ เพิ่นบอกว่ายังบ่รู้ว่าพันธุ์อีหยังว่าซั่น เอาลุ้นลุ้นลุ้นเนาะค่ะเนาะ ขอเก็บบันทึกไว้ 15 เมษา 2023 หรือ 2566 ว่าเจ้าจักปีเจ้าสิได้กินหน่วยนะคะ เดี๋ยวลงYouTube ไว้ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ มือใหม่หัดปลูกทุเรียนนะคะ จัดเต็ม จัดเต็ม ผลไม้ที่ชอบค่ะ